เห็นทุกข์นั่นเอง เห็นทุกข์ก็คือเห็นกิเลสตนเองเห็นศัตรูเห็นความคิดไม่ดีเห็นความไม่ดีของตนเอง มาเข้าสู่คำว่าอริยะนะคะ ก็คือมีญาณอย่างรู้นะคะกิเลสตนเองนะคะญาณอย่างรู้ความไม่ดีของเรา นะคะความโมโหโทโสโกรธาความอคติปฏิฆะขัดเคืองมันจะเห็นจากการนั่งปฏิบัติให้ถึงนะคะให้ถึงชั่วโมงนี่แหละ ลูกลองภาวนาดูนะลูกนะต้องลงมือพิสูจน์ เราเวียนว่ายตายเกิดมามากมายเท่าไหร่แล้วพระพุทธองค์สี่อสงไขยแสนมหากัปแล้วเราล่ะจะไม่ ทวีคูณเหรอฉะนั้นถ้าเรายังรักความสนุกสนานรักความสบายอยู่ นะคะ ไม่อดทนไม่มีความเพียรลูกก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละอาจจะเข้าท้อง สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่เราเลี้ยงไว้ก็ได้หรือจะเอาอาจจะไปเป็นเปรตอสุรกายอันนั้นผุดไปเป็นเลย เวลาเราตายจากภพภูมิมนุษย์แล้วเนี่ยหรือเป็นคนแล้วเนี่ย โอปปติกะนะคะจะผุดไปเลยนะคะผุดไปอยู่ในภพภูมิเปรตอสุรกายสัตว์นรกเลยแต่สัตว์เดรัจฉานก็ต้องเข้าท้องพ่อแม่ชุดใหม่ที่เป็นเดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็เป็นพวกทั้งสัตว์ทั้งหลายที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานไว้กินไว้ เป็นอาหารไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านหรือเลี้ยงไว้ทำงานอะไรกันแล้วแต่สัตว์ป่าสัตว์บ้านสัตว์บนดิน สัตว์ใต้ดินอะไรทั้งหมดเรียกว่าเดรัจฉานคือเห็นตัวเห็นตนมันอยู่ นั่นแหละเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานคำว่าเดรัจฉานแปลว่าผู้ขวางโลก นะ ใครที่เป็นคนขวางโลกในเป็นมนุษย์นี่นะตอนเป็นมนุษย์ขวางทุกอย่างเลยเขาทำดีก็ขัดขวางนะคะเขาทำอะไรก็ขัดขวางไว้หมดนี่เขาเรียกว่า จิตเป็นเดรัจฉานนะคะขวางโลก ขณะเป็นคนนั่นแหละจะจิตเป็นเดรัจฉานอยู่ในอบายภูมิ นะถ้าเรานะไม่ปฏิบัติอานาปานสติเราก็จะเข้าสู่การขวางโลกได้แน่นอนค่ะฉะนั้นลมหายใจทำให้เรานะคะตัดความเป็น อบายภูมิตัดนรกหรือว่าตัด สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเข้าสู่จิตมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ มีศีลมีธรรมนั่นเองนะด้วยลมหายใจนะคะลมหายใจอยู่กับภายในตลอดเวลานะคะ ยืดตัวขึ้นเขม่าท้อง สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้อันนี้เป็นสโลแกนที่แม่ให้ลูกๆเริ่มภาวนามยปัญญานั่นเอง การภาวนามยปัญญาอาศัย นะอานาปานสตินะ อาศัยลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นเพื่อนชีวิตเป็นเพื่อนการปฏิบัติ ถ้าไม่มีลมหายใจมันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นมันเป็นศูนย์นั่นเองนะคะมันไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ้าไม่มีลมหายใจนะคะมันก็คือตายแล้วนั่นเองไม่มีชีวิตอยู่นั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธองค์ประทานลมหายใจเนี่ยมันมีเหตุผล นะที่สุดพรรณนาเลยนะคะ การทำงานลมหายใจนะลูก ฟังให้ดีนะ เวลาลมหายใจเข้าไปในจมูกแล้วเนี่ย มันจะเริ่มทำปฏิกิริยาที่รูจมูกก่อนนะมันจะทำให้รูจมูก เริ่มสั่นสะเทือนนะคะมันจะเริ่มกระเทือนคือในรูจมูกแล้วมันจะมีขนเล็กๆขนจมูก พอลมเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกนะคะ มันรู้สึกคันๆนะคะคันๆหรือเจ็บเล็กๆขึ้นมา นั่นแหละลมมันเข้าไป เราอาจจะไม่ได้เห็นลมมันเสียดสีกับ ผนังจมูกแต่เราจะคัน เราจะแสบเราจะร้อนนี่แหละเริ่มละนะลมหายใจมันเข้าในรูจมูกเราเรียบร้อยนะคะมันเข้าออกเข้าออกรูจมูกนะคะเรียกว่าการทำอานาปานสตินั่นเองให้อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยพอมันเข้าในรูจมูกมันก็จะทำให้เราเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกเข้าออกเข้าออกตรงนี้นะคะมันเริ่มทำงานแล้ว มันเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกอุเบกขานั่นเองที่พระพุทธองค์บอกว่าชำระจิตก็ตรงนี้แหละเริ่มแค่ลมเข้าจมูกคันเราก็ไม่ต้องไปเกามัน เจ็บแสบก็ต้องไม่ต้องไปโกรธให้มันนั่นแหละ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มนะคะสโลแกนนี้ก็คือให้เราอุเบกขาวางเฉยขณะที่ลมมันเข้ารูจมูกเข้าออกเข้าออกมันจะคันมันจะเจ็บมันจะแสบมันจะร้อนมันจะจามมันจะไอ ถ้าใครอดทนเรื่องการจามการไอได้มันดีนะ แม่มีเทคนิคนะคะเวลาเราจะจามเนี่ยถ้าขณะอยู่ในคอร์สเนี่ย จามทีคนอื่นสะดุ้งเลยเนี่ยเราก็เป็นบาปแล้วเพราะว่าเขากำลังอยู่ในกรรมฐานอยู่ถ้าเราจามออกมาหรือไอออกมากระแทกเสียงโดยไม่มีสตินี่นะ อันนั้นแหละเรามันเป็นเกิดเวทนานะเราต้องลองฝึกนะคะแม่นี่ลองฝึกด้วยการงอลิ้นเข้าไป งอลิ้นเข้าไปนะคะเข้าไปหาบนเพดานชั้นบนเลยงอลิ้นขึ้นไปบนเพดานชั้นบนงอเข้าไปให้สุดๆให้มันปวดลิ้นเลย งอแล้วก็อมไว้อมไว้ยังไม่ต้องอ้าปาก อมไว้นะคะอมลิ้นให้งอไปเรื่อยๆเรื่อยๆขณะที่มันจะจามมันจะไอนั่นนะมันจะหายนะ มันจะหายนะไออาการจามอาการไอนะแต่มันจะออกหู อาการคันๆนะมันจะออกหูทั้งสองข้างมันเป็นลมร้อนออกมาเลย ลมร้อนบางทีนะมันดีดผึ่งออกมานะ เราได้ยินคนเดียวแต่คนอื่นไม่ได้ยินนั่นก็ปลอดภัยไปเราไม่ทำให้คนอื่นสะดุ้ง เราได้ยินไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นอาการของเรา เราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะ อมงอลิ้นไปเรื่อยๆงอแล้วก็อมไว้อมไว้อย่าให้ลมมันออกปากนะคะ นะลมมันจะไปออกหูเลยนะคะลมมันจะไม่ออกตรงนี้แล้วถ้าออกตรงนี้มันจะจามนะให้มันออกรูขุมขนเลย บางทีมันออกตานะน้ำตาไหลเลย น้ำตาร้อนน้ำตาไหลออกมาปล่อยมันไปนี่แหละก็คืออาการไอหรือว่าความแปรปรวนธาตุดินน้ำลมไฟมันกำลังทำงานนะลูกก็ทำอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มเห็นสภาวะต่างๆแค่เข้าในจมูกก็เห็นขนาดนี้เลยนะมันได้ฝึกจิตนั่นเอง ฝึกจิตให้อุเบกขาวางเฉยกับความคันความร้อนความเจ็บปวด พอมันเข้าไปในโพรงจมูกมันก็อยากจะ มันรู้สึกอยู่นะมันรู้สึกถึงเวทนาถึงความรู้สึกต่างๆเข้าไปถึงศีรษะมันก็จะมีมึน ศีรษะนะ มันเข้าไปที่สมองก้านสมองนะมันเริ่มบวมนะ นี่นะลมหายใจเข้าไปในสมองมันเริ่มบวมบางทีมันปวดหัวเลยนะ ปวดหัวหัวมึนหัวตึมเหมือนเราจะจมน้ำหรือเหมือนเราจะ เป็นลมมันจะวูบมันอยากจะอาเจียนสารพัดมันจะออกมาเลยอาการเหล่านี้เป็นเวทนาเมื่อลมหายใจนะที่มีพลังงานกัลปะ ยิ่งกว่าปรมาณู8เท่าเลยกำลังพลังงานกัลปะมีกำลังแรง8เท่านะของปรมาณูเห็นหรือยัง มันจะทะลุทะลวงเอาสังขารบาปอกุศลกิเลสความคิดอะไรทั้งหลายในสมองเราเนี่ยออกมานะ